ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณนัทนะครับ
คุณนัท
ใช่ครับผม
นัทจ๋านัทอายุเท่าไหร่จ๋า
อ่า ยี่สิบสาม ครับ
ยี่สิบสามเนาะนัทจ๋าวันนี้มีอะไร
ยี่สิบสาม
<laughs> จะคุยกับพี่เอ่ย
คือผมมีแฟนแล้วครับ อ่า แล้วก็แฟนผมอะเป็นผู้ชาย เราเป็น แอลจี
จ้ะ
บี ที นะครับ เอ่อ ผมคุยกับแฟนได้เดือนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ตัดสินใจคบกันเลย แล้วก็ย้ายของมาอยู่ด้วยกันเลย
อ่า
อืม
คือทุกอย่างมัน มันเร็วมาก คบกันตอนนี้ได้เจ็ดเดือนครับ
<laughs>
ทุกอย่างก็เหมือนจะดีนะครับ
อืม
ก็
อืม
ปกติหมดทุกอย่าง มีทะเลาะบ้างเป็นธรรมดา แต่อยู่ๆเนี่ย วันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมา อ่า ด้วยโควิดด้วยครับ เขาฝั่งเขาโดนพักงาน ฝั่งเราก็คือนัดเลยจะลาออก เพราะว่าทำงานไม่ไหวละ
ครับ
ฮะ
อ่า เราก็เลยแยกกันอยู่ ก็ต่างคนต่างกลับบ้านนะครับ อ่า วันที่สามสิบเอ็ดคือวันสุดท้ายที่แยกจากกัน อยู่ๆก็เขาก็เปลี่ยนไปเลย ไม่ตอบไลน์ โทรไปไม่รับบล็อกเบอร์ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด วันนั้นก็รอทั้งวันจนสองทุ่มอะครับ ได้คุยกันจริงๆก็ ทะเลาะกันหลายเรื่องอะครับ ทะเลาะกันแบบนี้ตั้งแต่สามสิบเอ็ดอะครับ จนถึงวันนี้สิบสองวันแล้วเรายัง ยัง ยังไม่ดีกันเลย ยังไม่คุย ยังไม่โทร
ครับ
คุยก็คือทะเลาะกันนะครับ ซึ่งเรื่องหลักๆอะครับ มาจากตัวแหละ แม่วินแทบทุกวันเลย
วีนเรื่องอะไรมันมีเหตุผลของการวีนไหม
เขาแค่ขยับตัวเรา ทุกเรื่องไม่ ไม่มีเลยพี่ แค่แบบเหมือนเราจะแชร์เสื้อผ้าใส่กัน วันหนึ่งอะน้าทำของเขาเพื่อนไปตัวหนึ่งแล้วเขาก็แบบว่า เออ ไม่เอาละ เอา เอาไปเลยนะ ใส่ไปเลย นี่ก็แบบว่า อ้าว ถ้าฉันอยากทำให้มันสกปรกเหรอ แล้ว แล้วอ่ะ ก็วีนอีก เขาแค่ขยับ เอ่อ นัทก็วีนแล้ว
อืม
แล้วจริงไหม
คือทุกเรื่องเลยอะพี่
คือหมายความว่านัทก็ยอมรับว่านัทงี่งี่เง่า
ก็งี่เง่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริง ใช่ ตอน ตอนคบกันอะ เราไม่เคยรู้นะครับ แต่ว่าพอเนี่ย พอมันได้มาอยู่กับตัวเองอะ เรา เรารู้ว่ามันจริงที่เรา ที่เราวีนเกินไป วีนเกินไปจริงๆ
อืม
คือเจ็ดวันวีนไปแล้วหกวันนะครับ
อืม
เออ
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นมาตลอดเจ็ดเดือนแล้ว แล้วทางเรา เราก็คิดว่าเขา เขาก็น่าจะแบบ มัน มันเหมือนเก็บ
ชิน
น่า น่าจะเก็บแต่ ใช่ เพราะ เพราะเขาก็ไม่เคยตอบโต้เรา พอเราวีนเขาก็ไม่ ไม่เคยอะไรเราเลยอะครับ
อืม
อืม
แต่แบบ มัน มันจะมีเรื่องนึงที่แบบหนัก ที่สำหรับ สำหรับนั้นว่าหนักมาก คือเรา เราทะเลาะกันหนักมากเรื่องนึง สุดท้ายอะเขา เขาเดินมาง้อ ถึงขั้นที่เขาลงไปกอดเขา แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็ขอโทษเรา แต่จังหวะนั้นนะ ความเราเป็นเจ้าแม่วีเนี่ย เราก็เชิดใส่เขาอีกรอบอีกทีเนี้ย เธอโอเคไปเลย ไม่เป็นไร ไปนอนเลย ปกติ
อืม
พอเนี่ยครับ มันกลายเป็นว่าเหมือนเขาสะสมแล้ว หลังจากวันนั้นก็ไม่ตอบอีกเลย หลังจากวันที่ที่แยกกันนะครับก็ไม่ตอบ
อ่า ครับ
พอจะคุยดีๆก็ทะเลาะกันทุกรอบ
ครับ
นิสัยเขาว่าเขาจะเป็นคนที่เขาชอบขุดอะไรมาเรื่อยๆครับ แต่และสิ่งที่ขุดอะคือเราผิดหมดเลย และเราตอบโต้ไม่ได้ครับ
อืม
อืม
ใช่ แล้วทีเนี้ยเขาขอว่า
เป็นคนเถียงเมื่อไหร่เราก็จะแพ้ตลอดถูกป่ะ
ใช่ คือ คือเรื่องเรามันผิดอยู่แล้วครับเราก็เถียงเขาไม่ชนะอยู่แล้ว
แล้วเราก็ผิดด้วย อืม
ใช่ใช่ คือพอยิ่งเถียงเขาก็ยิ่งเอาออกมาเรื่อยๆครับ ก่อนโทรมาหาพี่ๆอ่ะก็เพิ่งทะเลาะกันเมื่อกี้นะครับ พยายามทักไปง้อว่าเออกลับมาดีกันนะ เรา เรายอม เราสัญญาว่าเราจะไม่ชวนทะเลาะแบบนี้แล้วแหละ เราจะเข้าใจ
อืม
แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเออ เคยนับบ้างไหมว่าอยู่ด้วยกันเจ็ดเดือนอะ
อืม
บอกรักกันกี่ครั้ง
อืมอืมอืม
แล้วพี่เชื่อไหม เขา เขานับเขา list มาเลยนะว่าภายในเจ็ดเดือนอะคุณบอกรักฉันวันไหนวันไหนวันไหนเนี่ย คุณบอกรักฉันไม่เกินยี่สิบสามครั้ง อีกสองร้อยกว่าวันทำไมคุณไม่ทำเนี่ย แล้วเราก็เถียงไม่ได้อีกอะพี่
โอ้โห
อืม
ทีนี้เขาก็แบบว่าเอออยากให้เราอะห่างๆกันไปก่อนนะช่วงนี้ซึ่งการห่างของเขาอะนั่นหายไปจากชีวิตเขาเลย
นัดเออ
อืมอืม
อืม
หายไปเลยพี่คือ
อืม
อืม
ทำอะไรก็เขาก็ไม่เคยสนใจอีกเลยมันเป็นอย่างนี้มาสิบสองวันแล้วความคือเรารักเขานะพี่เรารักเขามากเราไม่อยากเลิกแต่ด้วยความที่แบบเราเหนื่อยอะพี่เราเหนื่อยมากๆเราพูดคำว่าเลิกไปแล้วหกครั้งกับเขาเราเราเสนอให้เขาแล้วนะแต่มันก็ไม่เคยได้เลิกกันจริงๆสักครั้งคือใจเราอะไม่อยากเลิกเลยพี่แต่ว่ามันมันเหนื่อยแล้วจริงๆ
สิบสองวันละ โทษนะฮะนัดนัดเสนอเลิกเนี่ยช่วงสิบสองวันนี้ป่ะหรือว่าก่อนหน้านี้ที่ทะเลาะกันมา
สิบสองวันนี้ครับช่วงช่วงอยู่ด้วยกันไม่ไม่ไม่เคยเลย
สิบสองวันนี้เคยบอกเขาแล้ว ว่าเลิกกันเถอะ
ใช่ครับหกครั้งบอกไปแล้วแบบน่าน่าจะบอกว่าเออถ้าถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะเราเลิกกันไปก่อนไหมแล้วเราเราเราค่อยกลับมาคุยกันแต่เขาก็ข้ามข้อความนั้นไปเลย
อ๋อ
อืม
ก็ยังไม่เลิกเว้ย
เออ
ใช่
อืม
เหมือนเหมือนล่าสุดนัดนัดนัดก็ถามเขาว่าถามจริงๆว่าว่ายังรักกันเหมือนเดิมไหมยังอยากคบกันเหมือนเดิมไหมถ้าถ้าถ้านั้นเราก็จะได้รอถึงถึงมันจะห่างอ่ะเราก็จะได้รอเขาก็ไม่ตอบเขาบอกว่าเออก็นึกเอาแล้วกันว่าเขาเคยบอกว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งระหว่างช่วงที่คบกันอ่ะเขาก็เคยบอกแหละว่าเขาอยู่กับเราเพราะเขาก็รักเรา
อืม โอเค
แต่แบบการกระทำกันมันสวนทางกันกับทุกอย่าง
แล้วตอนนี้เราอยากเลิกไหม
เราอ่ะไม่อยากเลิกพี่หอมเราอ่ะรักเขามากเราไม่อยากเลิกแต่เราอ่ะมาถึงจุดที่เราอ่ะเหนื่อยมากๆแล้วอ่ะครับ
เหนื่อยนี่เหนื่อยยังไงเหนื่อย
มันมันเราไม่ไหวเลย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
เออ
แต่ก็ไม่เลิกใช่ไหม
คือเราอ่ะง้อทุกวิถีทางนะครับเราเราทำทุกอย่างแล้วจริงๆเราทักไปเราทำทุกอย่างแล้วเราแท็กรูปเราแท็กไอจีเราทำทุกอย่างเราโทรไม่ได้คือคือเราอะโทรไม่ได้เพราะเขาบล็อกเราไปแล้ว
อืมอืมอืม ครับ ครับ
แต่เขาก็เขาก็ไม่รับอะไรที่เราที่เราส่งไปเลยเราแท็กรูปไปเขา delete แท็กออกอ่ะทีนี้เจ้าแม่วีนเข้าสิงแอบวีนไปนิดนึงอีกแต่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 มันมัน
เคยส่งข้อความขอขอโทษเขาไปยัง
น้าขอโทษไม่รู้กี่ครั้งแล้วและสิ่งที่เขาตอบกลับมาคือเพิ่งจะมาขอโทษตอนนี้หรอมันมัน
อ๋อ
อืม
ไม่สายไปหน่อยหรอ
อืม
อ่ะวันนี้นัดอยากจะถามอะไร
อืม
พวกเราสามคนครับ
คือนะอยากขอคำปรึกษาจากพี่ๆทุกคนนะครับว่าควรทำยังไงต่อดีแบบเราควรอยู่อย่างนี้ไปไหม
ถามใครก่อนคะ
พี่หอมก่อนก็ได้ครับ
เขาอายุเท่ากันใช่ปะ
เขาอายุมากกว่าประมาณสามปีครับ
ประมาณยี่สิบหก พี่ดูว่าเด็กทั้งคู่อ่ะงี่เง่าทั้งคู่นะพี่พี่ไม่ได้ดูแค่นัดอย่างเดียวนะอืมเพราะว่า อย่างเสื้อเปื้อนอ่ะพอนัดไปทำเสื้อเปื้อน แล้วเขาก็แบบให้นัดเลยที่นัดพูดก็ถูกอ่ะนัดก็ไม่อยากทำเสื้อเปื้อนป่าวะ
อืม
หรือการที่เขาขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูด ในเวลาทะเลาะกันอ่ะ มันก็เป็นผู้ใหญ่ไม่พออ่ะความเด็กมันมีความงี่เง่าค่ะด้วยด้วยด้วยอายุไม่ใช่ไม่ใช่อายุสิด้วยประสบการณ์บางคนประสบการณ์มันมันเด็กอ่ะมันยังไม่โตอ่ะมันก็จะมีความงี่เง่าแบบเด็กๆอ่ะทีนี้เถียงกันไปเถียงกันมามันอยู่ไม่มีความสุขหรอกค่ะ เขาถึงบอกว่าบางทีมีแฟนเด็กอ่ะมันน่ารำคาญไอ้น่ารำคาญหมายถึงนิสัยเด็กๆอะนะเพราะมันยังไม่โตวุฒิภาวะมันยังไม่ได้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อะ เวลาพูดหรืออะไรอะเขาจะเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สมมุติว่าทำเสื้อเปื้อนเฮ้ยไม่เป็นไรเขาจะพูดกันอย่างนี้ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้หรือใส่แบบลายแบบนี้ก็เก๋ดีมันจะเป็นคำพูดที่ไม่บั่นทอนกันอะแต่วันนี้ทั้งนัดและแฟนอะต่างคนต่างพูดบั่นทอนกันถ้าจะเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนทั้งคู่โดยประสบการณ์แล้วเนี่ยนะเวลาคนงี่เง่ามันเจอคนงี่เง่าอ่ะส่วนใหญ่มันจะเหมือนแม่เหล็กขั้วเดียวกันอ่ะมันจะผลักกันออกสุดท้ายมันจะเลิกกันแล้วพอเลิกกันเนี่ยนัดจะได้บทเรียนแล้วว่าเออรอบต่อไปกับคนใหม่อ่ะ กูจะไม่งี่เง่าแล้วนะคือบทเรียนมันต้องเริ่มต้นกับคนใหม่อ่ะมันใช้กับคนเก่าไม่ได้เว้ยเพราะคนเก่าเดี๋ยวพอเกิดอะไรขึ้นมันจะงัดเรื่องเก่าๆมาอีกมันมันคือมันไม่ให้เกียรติกันไปแล้วอ่ะทีนี้ถามว่านัดเองอ่ะนัดไม่ได้อยากเลิกกับเขาเลยก็ต้องถามว่านัดพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนสิ่งที่นัดทำตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากรอแล้วการที่เขาบล็อกหรือการที่แท็กแล้วเขาลบแท็กอ่ะ ต่อไปคือต้องหยุดทำแล้ว แปลว่าทำให้เขาอึดอัด การที่เรายิ่งเข้าไปหาเขาในในวันที่ใครสักคนหนึ่งจะปิดประตูแล้วเราพยายามแหกประตูเข้าไปอ่ะ อย่าทำ ต้องยืนสวยๆยืนรอสวยๆเลย คำพูดสุดท้ายที่จะทิ้งให้กับเขาแล้วอย่าติดต่อเขาไปอีกต้องเป็นคำพูดที่สวยงามมากเช่นนัดรู้แล้วว่านัดผิดอะไรแล้วนัดขอโทษนับจากเนี้ยนัดจะให้ความสุขให้เวลากับคุณถ้าคิดว่าที่ผ่านมามันยังมีความหมายสำหรับเรากลับมานะนัดจะรอ ต้องเป็นคำพูดที่ไม่อึดอัดหรือไม่ผูกมัดแล้วอะแล้วรอความเมตตาจากเขาอย่างเดียว ถ้าเขากลับมาโอเคได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พยายามแหกประตูเขายิ่งหนีฉะนั้นยืนสวยๆยืนรอสวยๆแต่ประโยคสุดท้ายที่ทิ้งให้กับเขามันต้องเด็ดต้องเป็นหมัดน็อกอย่าทำให้เขารู้สึกอึดอัดทิ้งไว้เลยว่าเฮ้ยถ้ากลับมารอบเนี้ยนัดจะเป็นคนใหม่แล้วนะนัดรู้ว่านัดไม่ดียังไง แล้วหวังว่าที่ผ่านมามันคงมีความหมายสำหรับเราอะไม่อยากทิ้งมันไปเลยจะรออยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างนี้ก็ได้อย่าวีนอย่าทำให้เขารู้สึกผิดหรืออย่าทำให้เขารู้สึกอึดอัด แต่พี่จะบอกว่า ถ้ากลับมาแล้วคนนึงเปลี่ยนอีกคนนึงไม่เปลี่ยน ความวีนของนัดมันจะขุดขึ้นมาเหมือนเดิมเพราะสันดานหรือหรือเขาเรียกว่าอะไรก้นบึ้งของนิสัยเราอะ มันคือเราเป็นคนขี้วีน แล้วมันจะปรับในวันเดียวไม่ได้ทั้งสองคนต้องช่วยกันไง พอคนนึงดีปุ๊บเปลี่ยนตัวเองปุ๊บอีกคนนึงมันจะเป็น reaction กลับทันทีว่าเออเมื่อเขาดีเราก็อย่าวีนนะแต่ถ้าเราดีแล้วอีกคนนึงมันยังวีนอยู่อ่ะเข้าใจปะแปลว่าเรา
เข้าใจครับเข้าใจ
เราทำดีที่สุดแล้วมันคือไม่ใช่อืม
อืม
อ่ะถ้าเขากลับมาก็จับเข่าคุยกันว่าเออเรื่องเก่าๆอ่ะให้มันผ่านไปเราอย่าหยิบมันขึ้นมาพูดอีกความผิดเก่าๆเมื่อได้รับการอภัยแล้วต้องไม่หยิบมาพูดแล้วเว้ยไม่งั้นมันไม่จบไม่งั้นก็ผิดอยู่เงี้ย
อืม
ก็กูผิดไปแล้วอ่ะมึงหยิบความผิดมากูก็ผิดอยู่ดี
อืม
อืม
อ่ะ
อืม
อ่ะต่อใครต่อครับคุณนัท
พี่แขกอะไรครับ
อ่ะพี่แขว่าไง
อ่า สำหรับพี่แขนะฮะก
เคยวีนผัวไหมเคยวีนผัว
็ ฮะเคยวีนตอนตอนคบกันใหม่ๆวีนเยอะมาก
เพราะว่าเราอะเหลิงเวลาใครสักคนหนึ่งยอมเราอะเราจะเหลิง
ใช่ พี่หอมพูดถูกแล้วเราก็คิดว่าการวีนของเราอ่ะมันทำให้มองว่าคือเราต้องการเออฉันสำคัญฉัน
อืม ฉันสำคัญ
อืม
อยากได้ attention มากกว่าจนพอเวลามันผ่านไปอ่ะขออนุญาตฮะสิบสี่ปีที่ผ่านมานี้ตั้งแต่คบกันมา
อืม อืม อืม
อืม
พอเราย้อนกลับไปดูตรงนั้นอ่ะมันทำให้แขคิดว่า
อืม
ทำไมอ่ะทำไม เวลาเรามี relation เรามีความรักอ่ะ
อืม
ทำไมมันเราไม่ทำตรงนั้นให้เป็นพลังบวก
อืมอืมอืม
ทำไมเราไม่ทำตรงนั้นให้มันดูน่ารักให้มันดูแล้วคนคนนี้ฉันอยู่ด้วยแล้วมีความสุขและฉันอยากจะทนุถนอมเขามากที่สุด
อืม อืม
มาระมัดระวังทุกการคำพูดทุกอย่าง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันต้องดูว่าว่าวีเนี่ยเพราะอะไรนัดอยากได้ attention เหรอ
อืม
แบบอยากได้ความสนใจจากเขาตลอดเวลาแล้วแบบ คือพอฟังแม้กระทั่งว่าตัวมาโดนน่ะ
อืม
ก็ยังวีนน่ะซึ่งถ้าเป็นเรานะถ้าตอนนี้เราแบบเฮ้ยแฟนมานั่งตัวติดเนี้ยเราน่าจะดีใจมาก
อืมอืม
เราคงแบบเฮ้ยดีใจมากเพราะฉะนั้น
ที่เอาตัวมาแตะเราอย่างเงี้ย
ถูกต้องเออเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ถ้าแขมองนะแขเห็นด้วยกับพี่หอมว่าเด็กเจอกับเด็กด้วยกันทั้งคู่
อืม
เนาะพอเด็กเจอกับเด็กด้วยกันทั้งคู่ปุ๊บก็แน่นอนก็ย่อมมีวีนมีเหวี่ยงมีอะไรแบบเนี้ยใส่กันบ้างแต่บอกเลยว่าท้ายสุดแล้วอะความวีนความเหวี่ยงมันไม่ได้คูลมันไม่ได้ช่วยอะไรให้สถานการณ์ relation เนี่ยมันดีขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับฝูงกับคนรอบข้างกับคนทำงานเพราะแขเนี่ยโดนคุณสกุตลาเนี่ยปราบเสียมาแล้วแล้วเราก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย
อืม อืม
มันเป็นอะไรที่ไม่น่ารักเลย
อืมอืมอืม
นะฮะแล้วก็มันสามารถหยุดได้แล้วสำหรับนัดเนี่ยถ้าให้พี่แนะนำน่ะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่นัดต้องทำก็คืออะไรรู้ป่ะ เออสิ่งที่เขาขุดมาพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันแล้วไปแล้วก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยนัดก็ได้รู้ละ ว่า มีตรงไหนบ้างที่นัดไม่โอเค แล้วยิ่งนัดบอกว่านัดเถียงไม่ได้เลยนั่นก็คือแสดงว่านัด appreciate ก็คือนัดยอมรับในการกระทำของนัดเองเพราะฉะนั้น นัดครับเหมือนพี่หอมบอกเลยนัดได้แต่รอเขาอย่างเดียวการรอเนี่ยอย่าคิดว่าเฮ้ยเรารอเมื่อไหร่จะดีกันเมื่อไหร่จะดีกันเราต้องให้โอกาสโอกาสหมายถึงให้ความเคารพเขาด้วยบางทีเขาอยากจะ take a break take a break ไปถามว่าอะไรลองดูซิไม่ได้อยู่ด้วยกันชีวิตมันจะดีขึ้นไหม ถ้ามันดีมันจะได้คำตอบของมันเองเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างให้โอกาสกันก่อนไม่ต้องไปตื้อเขาไม่ต้องอะไรเขาแท็กเขาไปเขาลบแท็กทุกอย่าง respect เขาแล้วก็ลองห่างกันสักพักดูแล้วก็ให้เวลาซึ่งกันและกันเพราะถ้ามันขาดกันไม่ได้แล้วมันมีมุมหนึ่งที่มันคิดถึงกันเองเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาหากันเอง
ต้องมีมุมให้เขาคิดถึงบ้าง
อืม
ใช่
เออเพราะตอนนี้เรากำลังเข้าหาแล้วมันมันไม่มีโอกาสให้เขาได้คิดถึงเราเลย
ถูกต้องในระหว่างที่รอเนี่ยก็ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยไม่สนใจก็ไม่ได้แค่ ก็ทบทวนตัวเองก็ไปด้วยนะฮะก็ถือว่าเราจะได้เป็นอีกหนึ่ง
อืม
experience ก็คือบทเรียนกับชีวิตของ relation ของเราเออ
โอเค
อ่ะปะพี่เผือก
จริงๆที่เขียนเขียนไว้ที่จะพูดเนี่ยเหมือนกับหอมแล้วก็เหมือนกับที่แขพูดเมื่อกี้เยอะมากแขพูดครบถ้วนมาก ถ้าถามว่าจะทำยังไงให้คนคนหนึงกลับมามันมันเหมือนเป็นสถานการณ์ห้าสิบห้าสิบอะเราทำได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของฝั่งเขาอะนะเราเต็มที่ของฝั่งเราก็ได้แค่ครึ่งเดียวเหมือนเรายืนอยู่แค่ฝั่งเราเราก็ต้องรอการตัดสินใจของเขาอยู่ดีว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนัด วันนี้นัดแค่กำลังอยู่ในช่วงที่ตั้งคำถามตัวเองว่าเราควรทุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อวะกับการตื้อครั้งนี้เพราะดูเหมือนเขา เขาไม่เอาอะไรเราแล้วเลยไม่มีใครตอบได้นัดอยู่ที่นัดเอง สภาพจิตใจสภาพชีวิตมีแรงพอที่จะตื้อที่จะรอที่จะบู๊หรือเปล่า เพราะดูแล้วเขาค่อนข้างชัดเจนที่จะตัดความสัมพันธ์แต่ว่าวิธีการสักครั้งที่จะวัดใจใครสักคนน่ะมันคือการให้เขาลองไม่มีสิ่งนั้นน่ะ อันนี้พูดเหมือนที่แขกับหอมพูดเลยคือหายไปจากชีวิตเขาบ้าง ให้เขารู้ว่าถ้านัดไม่อยู่จริงๆแล้วอ่ะเขาต้องการนัดหรือเปล่าก็วัดใจนะพอนัดห่างไปเนี่ยมันอาจจะเป็นการห่างไปเลยตลอดกาลก็ได้แต่มันก็คือการวัดใจอ่ะถ้าอยากรู้อ่ะนะต้องให้เขาไม่มีเราบ้างอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมหายไปจากชีวิตเขาอ่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ